ข้าวงามครับพี่น้อง ข้าวงามก็งาม ต้นสโหนครับขึ้นกลาง กลางกันหน้าเลยครับ เต็มเลย รับสมัครพนักงานเด้อครับ รับสมัครพนักงานถอนหญ้าถอนต้นสโหน สูงสองเมตรห้าสิบสามเมตรพุ่นละ เต็มเลยครับ เห็นอยู่ไกลๆริบๆมันก็เต็มเลย ต้นสโหนครับ ปูนาก็มีนะครับปูนา ปลอดสารพิษครับ กุ้งหอยปูปลามีเหมือดครับผม ต้นสโหนครับ หญ้าบ่ค่อยมีแต่ว่า ต้นสโหนน่ะหลายครับ เต็มเลยพุ่นแซมปลาปลาอยู่ หม้องงามก็งามหม้องบ่งามก็บ่งามครับ นี่ฝนกำลังตกปรอยๆอยู่เลยครับ งามต้นสโหน ต้นสโหนครับผม บรรยากาศฝนตกปรอยๆครับ หมองบ่งามกว่านี้ก็มีนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หมองงามก็มีหมองบ่งามก็มี หญ้าบ่ค่อยมีครับแต่ว่า ต้นสโหนนี่หลายครับ เต็มเลยครับ ต้นสโหนทั้งนั้นเลย ไกลๆมีแต่ต้นสโหน ตัดหญ้า มีฟาร์มงัวมาตัดหญ้าครับหม่องบ่งามก็มีหม่องงามก็มี เพิ่นบ่ได้มาตัดหญ้าให้ ฟาร์มงัว บ้านกลางๆเพิ่น สิมาตัด ตัดหญ้านี่นะครับหญ้าสโนหินไปให้งัวให้ควายกิน ปีนี้น้ำหลายครับ น้ำหลายน้ำท่วม ฝนกำลังตกอยู่ด้วยครับปล่อยๆ มาเลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับ เสียงเขียดฮ้อง เสียงเขียดจะหน้าฮ้องส่วนเมื่อบ้านแล้วแปะแปะแปะมาซั่นสโนสูงมาขนาดนี้ครับนี่ ต้นนี้ ประมาณที่สามเมตรเพิ่นต้นละสามเมตร เต็มเลยครับ น้ำ น้ำก็มีครับ หญ้าเลยบ่ค่อยหลายแต่ว่าต้นตะโนนี่ สิจั่งใดล่ะไปถอนเอาก็สิถอนบ่ขึ้น ตัดออกก็สิขึ้นใหม่คือเก่า พาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับเบิ่งข้าว ข้าวงามบ่งาม หม้องงามก็มีหม้องบ่งามก็มี คันนาขาดตลอด ขาดทุก ก็เลยบ่ซ่อมแล้ว ยามใดก็ขาดยามใดก็ขาด ออกไฮ่ท้องนายามแลงครับฝนตกปรอยๆ บรรยากาศ เย็นสบายครับ นี่อันนี้น้ำจะท่วมขังอยู่ตลอดระบายออกยาก ข้าวบ่งามครับนี่ ข้าวเป็นห่างๆปลายๆ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดีมีสุขครับ อยู่ไฮ่อยู่นาก็ถ่ายข้าวถ่ายถ่ายนาให้เบิ่งนี่ล่ะบ่มีหม้องใดสิถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้พระอาทิตย์บ่เห็นนะครับ เพราะว่าฝนตกปรอยๆหมดมื้อครับ บ่มีแสงอาทิตย์เลยมื้อนี้ สำบายดีมีสุขครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีมีสุขครับ